ของเล่นเล่นของเล่น ไปดีกว่า
พาดารินมาเที่ยว สวนสิริจิตรจังหวัดกำแพงนะคะ
แล้วก็
มาเล่นของเล่น
ไปเดอร์
มาดารินชอบไหมคะ
ชอบ
บ๊ายบายคุณแม่หน่อย
แล้วก็อันนี้ด้วยนะ
โอเคค่ะ
แล้วก็บ๊ายบาย
ดารินจะสไลเดอร์ลงมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะไหลมาเลยลูกไหลมาเลย เก่งมาก เก่งมาก บึ้นๆเลยนะคะ แม่รอข้างล่างนะ จ๊ะเอ๋
เก่งมาก ว้าว <laughs> มาสไลเดอร์ข้างล่างนี่
ดารินยิ้มหน่อย เล่นชิงช้าเหรอคะลูก ขึ้นไหมคะ
หนึ่ง หนึ่ง
ขึ้นได้ไหมคะ
สอง
ขึ้นเอง บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย ชิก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